ค่ะวันนี้น้อยหยาก็จะมาแนะนำตัวให้ทุกคนรู้จักน้อยหยามากขึ้นนะคะ ชื่อ เด็กหญิงนิชานันตีโอด ชื่อเล่นชื่อว่า น้อยหยาค่ะน้อยหยาเรียนอยู่ อนุบาล3/2โรงเรียน ชื่อของโรงเรียนน้อยหยาชื่อว่า โรงเรียนพระกุมารเยซูขอนแก่นครูน้อยหยาชื่อว่าคุณครูทิตินันแก้วบุญมา ก็คือคุณครูหวันนั่นเองค่ะ คุณครูหวันน่ารักมากมากเลยค่ะ เพื่อนๆกับน้อยหยาและคุณครูหวันมากๆเลยค่ะ อยู่หมู่บ้านสุภาลัยรอยัลริเวอร์ขอนแก่นค่ะท่าพระค่ะ คุณพ่อหนู ชื่อจริงชื่อว่า คุณพ่อวราศักดิ์ค่ะ ชื่อเล่นของคุณพ่อชื่อว่าคุณพ่อวราค่ะ ชื่อ จริงของคุณแม่กุ้งของคุณแม่ของน้อยหยา ชื่อว่าสุนิสาตีโอค่ะ ชื่อเล่นของคุณแม่กุ้ง ชื่อว่าคุณแม่กุ้งค่ะลาว่างๆน้อยหยาชอบวาดรูประบายสี แล้วก็ไปกินขนมค่ะ วิชาที่น้อยหยาชอบ ก็คือวิชาศิลปะค่ะส่วนอาหารที่น้อยหยาชอบก็คือข้าวผัดค่ะ ผลไม้ที่น้อยหยาชอบก็คือสตรอเบอรี่ค่ะ กับองุ่นค่ะ ที่น้อยหยาชอบก็คือ หนูแฮมสเตอร์กับแมวค่ะ ตอนนี้น้อยหยา สัตว์เลี้ยงของน้อยหยา มีหนูแฮมสเตอร์ค่ะกับปลา ช่วงนี้โควิดระบาด น้อยหยาไม่ออกไปไหนจากบ้านเลยค่ะ แต่ว่าพอน้อยหยาออกไปจากบ้านน้อยหยาจะไม่ลืมใส่แมสแล้วก็ เจลแอลกอฮอล์ค่ะ เล่าประวัติของน้อยหยาให้เพื่อนๆฟัง แล้วนะคะ น้อยหยาคิดว่าเพื่อนๆต้องรู้จักน้อยหยาเพิ่มขึ้นมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืม ใส่แมสแล้วก็ล้างมือเจลแอลกอฮอล์นะคะ บ๊ายบาย